ครับสวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งกับเซียงลุยทุ่งนะครับ วันนี้ก็สวัสดีกันที่โคราชนะครับ วันนี้ไม่ได้ไปติดตั้งโซล่าเซลล์ที่ไหนนะครับ ก็เลยแวะมาดู ชุดที่เคยมาติดตั้งเอาไว้ที่จังหวัดนครราชสีมานี่นะครับ เลยแวะมาดูว่าจากการติดตั้งระยะเวลา นี่ติดมาประมาณ สองสาม ปีแล้วครับ เราก็เลยมาดูว่าการทำงาน มันยังใช้ได้อยู่ไหม นี่ครับเป็นชุดที่ผมเคยมาติดตั้งเอาไว้นะครับ ชุดนี้สามแผ่น เป็นของโจไดนะครับ แกก็เปิดน้ำใส่สระไว้เต็มหมดเลยครับ นี่ครับ สระลูกเบลเลอร์เลยนะครับ แกเคยได้ให้พวก ชุดทีมงานของเซียงลุยทุ่งมาติดตั้งให้เมื่อ น่าจะเป็นปี หกหนึ่งได้นะครับ ที่จำเอาไว้ นี่ครับ การทำงานก็ยังโอเคเลยครับ เป็นชุดสามแผ่นครับ ตอนนี้ก็เช้าๆก็ยัง อุณหภูมิก็ยังไม่ได้ที่เท่าไหร่ก็อยู่ที่ สองพันสี่ร้อย รอบนะครับ นี่ครับ ทุกอย่างยังโอเคนะครับ นี่ ก็ถือว่าสุดยอดครับ เป็นมาตรฐานพื้น คงที่นะครับ นี่ครับ เป็นชุดโครงสร้างที่เคยได้ทำเอาไว้ ส่วนใหญ่ผมที่ติดได้ติดตั้งนะครับ ผมก็จะทำโครงสร้างให้ประมาณนี้ แผ่นก็จะเน้นเป็นของมุลเลอร์นะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะมาดู ว่า แต่ตอนนี้มุลเลอร์น่าจะหมดไปแล้วนะครับ เพราะ โควิดนี่แหละครับ สั่งเข้าไม่ได้สักทีก็คงต้องรอกันไปก่อนนะครับสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดที่สนใจมุลเลอร์ เดี๋ยวมีมาเมื่อไหร่เราก็จะแจ้งเตือนแต่ มันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่นะครับ มุลเลอร์ไม่มี ขอให้เป็นโมโนนะครับ ก็จะดี นี่ครับ ปลดเกษียณไปเลยครับ จมป่าเลิกใช้ครับ นี่เป็นตัวเลิกใช้เลยครับ จมป่าไปเลย เมื่อก่อนแกก็ใช้ตัวนี้แหละ ตอนยังไม่ติดตั้งนะครับ พอได้ชุดนี้มาก็ ใช้ตัวนี้อย่างเดียว ก็เป็นความภาคภูมิใจนะครับที่ได้มาติดตั้งให้แล้ว อายุการใช้งานนี่สามปีนะครับ สามปียังใช้งานได้ดีตลอด มันก็เป็นความภาคภูมิใจของช่างนะครับ ที่ เราได้ทำไว้แล้วมัน มันไม่เสียสักครั้งนะครับ ที่เคยทำมา ถึงว่าเพราะฉะนั้นปั๊มโจไดเขาก็จึงรับประกันมาสองปี สองปีนี่คือมาตรฐานของเขานะครับ หากท่านใดสนใจก็ โทรมาสอบถาม ได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง หก ศูนย์ สอง สาม สี่ ศูนย์ นะครับ ชุดนี้เมื่อสามปีที่แล้วน่าจะ อยู่ประมาณสัก สี่หมื่น กว่าบาทนะครับ ชุดนี้ แต่เดี๋ยวนี้ราคามันลงนะครับ ถ้าท่านใดสนใจชุดนี้ก็ อยู่ที่ เป็นชุดประกอบส่งนะครับ อยู่ที่ สองหมื่น หกพันห้าร้อย บาทครับ นี่ ชุดนี้นะครับ ถ้าเป็นของโจไดทุกวันนี้จะถูกลง เมื่อก่อนชุดนี้ก็ จะตกประมาณ สี่หมื่น กว่านะครับ สี่หมื่นห้าพัน ประมาณนี้ครับ แต่เดี๋ยวนี้บริษัท ปั๊มซัมเมอร์เขาจะแข่งขันกัน เขาจะ ทีนี้ราคาก็จะต่ำลง มันก็ จะดีสำหรับลูก เกษตรกรทุกท่านนะครับ ถ้าเขาลงกันแบบนี้เราก็มีโอกาสได้ติดตั้งได้ใช้พลังงานทดแทนฟรีนะครับ โดยที่ไม่ต้องเสียค่าน้ำมัน เสียค่าไฟ ทุกวันนี้ก็หันมาใช้ตัวนี้กันเยอะนะครับ ที่บ้านเราเนี่ย นี่ครับก็เป็นมันน้ำหยดของแก มาดูแล้วเหมือนแก คงจะได้ขุดแล้วครับ นี่นาแก พื้นที่รอบๆ แต่ไม่รู้แกไปอยู่ไหนวันนี้ ตามตัวไม่เจอเลยครับ เราก็แวะมาหา สำหรับท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์โทรใต้คลิป เดี๋ยวผมจะลงคลิปเบอร์โทรไว้ให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไร ก็ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ